กลับมาแล้วนะครับก็สวัสดีนักเรียนและผู้ปกครองทุกท่านเลยนะครับวันนี้เราจะมาเรียนกัน เรื่อง คณิตศาสตร์พื้นฐานบวกเลขหลักเดียวของชั้นประถมศึกษาปีที่1นะครับโรงเรียนวัดทุ่งลาดหญ้าลาดหญ้าวิทยาคมนะครับมาเรามาเรียนกันเลยนะครับสไลด์แรก ไป นี่ เป็นเลขหลักเดียวที่นักเรียนนับได้นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะ เลขหลักเดียวเหมือนกันนะครับมา ครูมีโจทย์ให้เลขตัวแรกคือเลขอะไรลูกนี่ตัวนี้คือเลขอะไร เลข2ใช่ไหมนิ้วขึ้นมานะครับได้นะครับ2และนี่คือเลข1ถูกต้องอ่ะครูให้สัญลักษณ์ เรามาเรียนเรื่องบวกกันใช่ไหมครูให้สัญลักษณ์ บวกเป็นกากบาทเฉียงแบบนี้ เฉียงแบบอุลตร้าแมนเลย เฉียงแบบนี้นะครับ แล้วก็สัญลักษณ์นี้คือสัญลักษณ์เท่ากับก็คือมี2 ขีดนะครับ2บวก1จะเท่ากับเท่าไหร่เอานิ้วขึ้นมา เรามี2อยู่ฝั่งนี้เห็นไหม2ฝั่งนี้ฝั่งนี้เลย2มาบวกกับ1ก็คือเราเอามารวมกัน นะครับ2บวกกับ1ได้เท่าไหร่2 2และ1 2และ3ถูกต้องนะครับคำตอบคือ3นั่นเองอ่ะหลักง่ายๆนะครับนักเรียน โอเคต่อไปมานี่ยากขึ้นเลยอีก2ตำแหน่งมา เลขมีอะไรบ้างมี อะไรลูกเลขเมื่อกี้เลย3ใช่ไหมอ่ะ3ครูให้สัญลักษณ์อะไรดีลูกสัญลักษณ์ เราจะเรียนทั้งวันเลยวันนี้สัญลักษณ์คือ สัญลักษณ์บวกนะครับให้เครื่องหมายอันนี้เขาเรียกว่าเครื่องหมาย เท่ากับนะนักเรียนจำไว้ด้วยนะลูกเครื่องหมายเท่ากับกับสัญลักษณ์บวก3บวกกับ2อันนี้ขึ้นมา3บวกเข้ากับ2เป็น1 2 3 4และ5นี่5ถูกต้องใช่ไหม5ต่อไป ต่อไปนะครับ8เยอะมากอัพขึ้นมา8นิ้วอ่ะ8ข้างนี้5ข้างนี้3 8บวกกับครูใส่สัญลักษณ์บวกให้ลูก8บวกกับเท่าไหร่8บวกกับ1เป็นเท่าไหร่5 6 7 8 9โอ้ใครตอบได้นะครับตบมือให้ตัวเองเลยอ่ะ9ใช่ไหมลูกต่อไป4 4บวกกับ3หลายคนเริ่มทำได้แล้วนะครับ4บวกกับ3จะเท่ากับ5 4 3 2 1จะเท่ากับ7นั่นเอง4บวกกันอีก3นะ1 2 3 4 5 6 7นี่วิธีนับง่ายๆเลย7ต่อไป มา5 5ทำไมลูก5บวกกับ1นับพร้อมกันนะ1 2 3 4 5และ6ถูกต้องครูลืมใส่อะไรลูกเครื่องหมายเท่ากับ อย่าลืมด้วยนะลูกตอบคำถามทางคณิตศาสตร์ทุกครั้งต้องอย่าลืมใส่ นี่เลยสำคัญที่สุดเลย ใส่เท่ากับ และสัญลักษณ์ดูสัญลักษณ์ก่อนนะครับว่าเป็นสัญลักษณ์อะไรเราป.1 เราจะเรียนสัญลักษณ์บวกอยู่แน่นอนแต่เครื่องหมายเท่ากับอย่าลืมนะครับ5บวก1เท่ากับเท่าไหร่ลูกเมื่อกี้นี้ นี่6นั่นเองโอเคใช่ไหม5 6ใครนับตามนิ้วครูได้ ก็ ครูปรบมือนะครับใครทำตามได้นะจะดีมากเลยแล้วอย่าลืม เอาสมุดขึ้นมาเขียนหน้าปกว่าสมุดคณิตศาสตร์ป.1/4 ชื่อตัวเองนะครับและเขียนโจทย์ที่ครูให้มา5ข้อ ที่ครูให้มาก่อนหน้านี้เขียนโจทย์สัญลักษณ์เลขสัญลักษณ์เท่ากับและคำตอบให้ถูกต้อง ทำเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งมาในกลุ่มของพวกเรานะครับผู้ปกครองช่วย บอกนักเรียนด้วยนะครับให้ ลอก โจทย์แล้วตอบคำถามมาถ่ายรูปส่งมาให้ครูในกลุ่มนะครับ ครับโอเคสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับขอให้นักเรียนดูแลสุขภาพเช่นเคยนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆเรื่อยๆตามมาใน YouTube arkhomofficial นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ